สารพันข่าวสารทุกมุมทุกเรื่องราว ฟังแล้วใช่ใน เก้าสิบเอ็ด Talk
จุ๊บแจงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะจุ๊บ
สวัสดีค่ะพี่นันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็หยิบเอาอีกหนึ่งโครงการนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ต้องบอกว่า
ค่ะ
มีความสำคัญแล้วก็มีประโยชน์ต่อคนไทยมากมายจริงๆ
อืม
สำหรับป่ารักน้ำ
ค่ะ
พระราชปณิธานคืนความชุ่มชื้นสู่แผ่นดินนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะ ถือว่าเป็นโครงการพระราชดำรินะคะ ที่พระองค์ท่านนะคะ ทั้งสององค์ก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ แล้วก็ทางด้านของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ที่ท่านเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรของท่านนะคะ ซึ่งโครงการนี้จุดเริ่มต้นอยู่ที่ภาคอีสานค่ะพี่นันนะคะ
ค่ะ
ที่บ้านถ้ำติ้ว ตำบลสองดาว อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนครค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดกำเนิดจุดแรกนะของโครงการป่ารักน้ำนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ค่ะ โครงการนี้นะคะ เกิดขึ้นนะคะ จากที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ได้ทอดพระเนตรเห็นความเสื่อมโทรมของป่าไม้นะคะ ที่จะนำไปสู่ในเรื่องของความแห้งแล้งของแผ่นดินนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายพื้นที่ด้วยกันค่ะพี่นันนะคะ มีปัญหาในเรื่องของดินเสื่อมสภาพนะคะ
ค่ะ
จากการขุดน้ำเกลือใต้ดินขึ้นมานะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นก็จะเป็นการขุดไอ้พวกเกลือสินเธาว์ขึ้นมานะคะ
อ๋อค่ะ
ก็ทำให้เกิดวิกฤตในเรื่องของการขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรง แล้วก็ ดินนะคะมีความเสื่อมโทรมนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะปลูก
อืม
พืชพันธุ์ยัน พืชพันธุ์ต่างๆไม่สามารถที่จะเติบโตได้นะคะ ซึ่งนะคะพระองค์ท่านจึงมีพระราชดำริฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะจุดที่ท่านพระองค์เดินเดินทางไปที่สกลนครคือเป็นแหล่งต้นน้ำด้วยค่ะพี่นันนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือแหล่งต้นน้ำมันเมื่อมันไม่มีก็จะเกิดความแห้งแล้ง แล้วก็เกิด ต้นไม้นะคะ ก็ไม่มีการเจริญเติบโต แล้วก็ประชาชนก็เรียกว่าจะมีการย้ายอพยพถิ่นฐานนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะท่านก็เรียกว่าทรงมีพระราชดำริฟื้นฟูนะคะ โดยเฉพาะแหล่งต้นน้ำนะคะ โดยที่สำคัญก็คือการอาศัยความร่วมมือกับประชาชนด้วยนะคะ โดยทรงตระหนักว่าการรักษาป่าไม้ไว้ให้ได้นั้นนะคะ จำเป็นต้องสร้างความรู้สึกรัก และก็หวงแหนต้นไม้ให้เกิดแก่ประชาชนด้วยนะคะ โดยให้ประชาชนนั้นรักป่าเหมือนเป็นสมบัติของตนเองค่ะ ซึ่งท่านพระองค์ท่านก็ทรงชักชวนให้ราษฎรนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการที่จะปลูกและก็ดูแลรักษาป่าค่ะ โดยเบื้องต้นนั้นค่ะพี่นันทำง่ายๆค่ะ ก็คือพระองค์ท่านได้มีการมีพระราชพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการ จัดที่ดินให้กับชาวบ้านอยู่คนละสองไร่นะคะเพื่อที่จะให้มีบ้านแล้วก็มีที่ทำกินในการใช้ปลูกผักปลูกผลไม้หรือเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารแล้วก็ให้มีการจัดพื้นที่ส่วนหนึ่งใช้เป็นพื้นที่นารวมนะคะและส่วนที่เหลือนั้นให้ใช้เป็นพื้นที่ปลูกป่าทั้งหมดนะคะโดยทรงมีพระราชทานทรงพระราชทานเงินค่าจ้างเป็นรายเดือนให้แก่ชาวบ้านช่วยกันปลูกป่าดูแลรักษาป่าไปพร้อมๆกับการสนับสนุนงานด้านศิลปาชีพต่างๆให้กับราษฎรเสริมด้วยนะคะซึ่งแต่ละครัวเรือนเขาก็จะได้ต้นไม้ไปสามต้นไปปลูกและคุณจะต้องดูแลภายในสามปีให้มันเติบโตค่ะพี่นันโดยมีค่าจ้างก็คือมีเงินเดือนตรงนี้ให้ด้วยนะคะพี่นันก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่กับที่แล้วก็ช่วยกันในเรื่องของการปลูกป่าปลูกปลูกพื้นที่สีเขียวนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็เป็นที่มาของโครงการป่ารักน้ำนะคะแล้วก็กลายเป็นต้นแบบของการอนุรักษ์ป่าทั่วประเทศสร้างสมดุลระหว่างป่าน้ำชีวิตแล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้กับการรักษาทรัพยากรให้คงอยู่กับแผ่นดินไทยค่ะพี่นันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือเริ่มที่สกลนครนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วโครงการป่ารักน้ำเนี่ยเราก็ได้ยินของการดำเนินการของอีก
ค่ะ
หลายๆจังหวัดตามมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โดยเฉพาะที่อ่าสกลนครที่บ้านถ้ำถ้ำติ้วซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเนี้ยตอนนี้มีการพัฒนาแล้วก็ฟื้นฟูสภาพป่าในพื้นที่ขยายถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่ด้วยกันค่ะพี่นันนะคะ
อ๋อค่ะ
พื้นที่นี้ตอนนี้มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เกิดสมดุลโซ่อ่าในเรื่องของอ่าเรียกว่าการเป็นแหล่งต้นน้ำแล้วก็มีการสร้างในเรื่องของอ่าเรียกว่าเป็นพื้นที่อ่าเป็นเป็นอ่าพื้นที่ที่มีกักเก็บน้ำด้วยแอ่งน้ำด้วยนะคะแล้วก็ทำไปถึงในเรื่องของการปลูกไม้เพื่อใช้สอยนะคะปลูกหวายหรือมีการเพาะชำกล้าไม้เพื่อที่จะให้แจกจ่ายให้กับราษฎรด้วยในที่สำคัญก็มีการขยายไปพื้นที่อื่นๆในพื้นที่ของจังหวัดสกลนครในหลายพื้นที่ด้วยนะคะคือที่บ้านป่ารักน้ำตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดินนะคะที่บ้านกุดนาขามตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครและที่บ้านป่ารักน้ำนะคะบ้านจานตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะคะก็มีการขยายไปยังพื้นที่อื่นๆเพื่อให้เกิดการฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมแล้วก็เป็นแหล่งต้นน้ำของธรรมชาติให้กลับขึ้นมาเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะดูดซับน้ำแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเกิดความอุดมสมบูรณ์ไปด้วย ต้นไม้ใหญ่ๆน้อยใหญ่เพื่อจะรักษาต้นน้ำลำธารซึ่งถือว่าเป็นต้นแห่งในเรื่องของการกำเนิดสิ่งมีมีชีวิตต่างๆตรงพื้นที่ดังกล่าวนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือถ้ามีป่ามีน้ำมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยชาวบ้านก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นได้ไม่ต้องอพยพไม่ต้องย้ายไปไหนเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่นันนะคะก็ถือว่าเป็นพระราชปณิธานของพระองค์ท่านนะคะในเรื่องของการคืนความชุ่มชื้นนะคะหรือคืนความสมบูรณ์ให้กับแผ่นดินไทยนะคะในพื้นที่ในหลายๆจังหวัดด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการพระราชดำริค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นพระเมตตาที่เข้าใจความสำคัญของธรรมชาติของป่าของน้ำนะคะแล้วก็ยังประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย
ค่ะ
มหาศาลทีเดียวนะคะ
อ่ะใช่ค่ะ
นะส่วนวันพรุ่งนี้นะเราจะหยิบเอาโครงการในพระราชดำริเป็นโครงการไหนมาเล่าสู่กันฟังติดตามในช่วงเวลา
ค่ะ
เก้าหนึ่ง Talk นะคะโอเควันนี้ขอบคุณมากค่ะจุ๊บ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สารพันข่าวสารทุกมุมทุกเรื่องราวฟังแล้วใช่ใน เก้าหนึ่ง Talk